ดังนั้นนอกจากเรามาปฏิบัติรู้เรื่องชีวิตของเราจริงๆแล้วเราจะรู้เรื่องของคนอื่นการที่เราจะรู้เรื่องของคนอื่นได้ดีเนี่ยเราจะต้องรู้เรื่องของตัวเองก่อนถ้าเราไม่รู้เรื่องของตัวเอง เราเรียนรู้เรื่องของคนอื่นรู้ใจของคนอื่นระดับนักจิตวิทยานักปรัชญาก็ตามไม่สามารถจะรู้ได้ถูกต้องเลยนอกจากรู้จักตัวเราเองก่อนแม้แต่ชาวนาธรรมดาถ้ารู้จักเรื่องของตัวเองดีนะไม่ต้องไปเรียนปรัชญาหรือจิตวิทยาสาขาไหนหรอกรู้เรื่องของคนอื่นได้เป็นอย่างดีเพราะรู้เรื่องของตัวเองโครงสร้างของเราเองกับผู้อื่นเนี่ย ต่างกันไหม ธาตุสี่ทุกคนต่างกันไหม ต่างยังไง ดินน้ำลมไฟ ไม่ต่าง อาการ32ผมขนเล็บฟันหนังของตัวเราเองกับผู้อื่นต่างกันไหม ไม่ต่างนะครบบางคนไม่ครบก็มีนะฮะบางคนเกินก็มีแต่ก็ไม่ได้เป็นประเด็นเอาหลักธาตุสี่ขันธ์ห้าโครงสร้างเดียวกันหมดถ้าเราเข้าใจธาตุสี่ขันธ์ห้าของเราอย่างดีแล้วคนอื่น เป็นยังไง รู้เรื่องหมดเหมือนกัน มันโครงสร้างอันเดียวกันเหมือนพวกผลิตวัตถุเนี่ยผลิตรถเนี่ยพอมันผลิตได้คันหนึ่งคันอื่นก็ง่ายละผลิตบ้านได้หลังหนึ่ง หลังอื่นก็ง่ายแล้วทำได้เร็วด้วยเพราะเป็นโมเดลอันเดียวกันมนุษย์ก็เหมือนกัน จะมีข้อแตกต่างข้อปลีกย่อยก็เป็นเรื่องของ กรรม ไม่ใช่เรื่องของโครงสร้างดังนั้นเองปฏิบัติให้เข้าใจชีวิตของเราให้ดีแล้วเราจะรู้ทำไมพระพุทธเจ้าได้ชื่อว่าเป็นโลกวิทู ผู้รู้แจ้งโลกเพราะท่านรู้แจ้งตัวท่านเองก่อน แล้วโลกนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่เลยที่จะรู้เพราะเราก็ธาตุสี่ขันธ์ห้า โลกที่เราอยู่นี่ก็คือ ธาตุสี่ใช่ไหมดินน้ำลมไฟ เรานี่ก็เป็นดิน สิ่งที่เรากินทุกวันมันเป็นดิน มาจาก อาหารมาจากดิน ลมก็หายใจเอาอากาศเข้าทุกวัน น้ำก็กินน้ำที่มันเกิดขึ้นใน โลกเนี่ยทุกวัน ไฟก็คือธาตุไฟที่เราใช้เข้าไปทุกวันอันเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นธรรมะคือธรรมชาติคืออย่างนี้เองนะเพราะเรากับจักรวาลนี้เรากับโลกนี้เป็นสิ่งเดียวกันเรากับมดแมง หรือว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นชีวิตเดียวกันลมหายใจที่สุนัขนั้นหายใจกับเราหายใจเนี่ยก็เป็นลมหายใจเดียวกัน มันไม่ได้ต่างกันเลย